ลูกสาวน่ารักนะคะคุณ FC แม่ขอบคุณลูกมากเลยจ้า น่ารักเดี๋ยวย่าก็จะลาลูกกลับบ้านแล้วนะคะยาลาย่านีลาลูกแล้วนะคะคุณ FC ขาเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวย่าจะกลับเชียงรายนะคะ หน้าแดงหน้าดำหมดแล้วไอ้ย่า ลาลูกแล้วนะคะ ออกเชียงรายก่อน นะคะ ปานุชพี่ชัย นะคะ ลาก่อนเนอะกลับเชียงรายก่อนนะเจ้าจ้าไม่ไหวนะจ้า ลาก่อนนะเจ้าโชคดีจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยเจ้านะคะขอบคุณเจ้านะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ลาไปแล้วไปแล้วลาลูกแล้ว นะ นี่นะคะคนเดินทาง
แล้วแอดปูไปไหน
ไอ้ปู่มีไหนแล้วไม่รู้อะ
ไปรอที่รถแล้วใช่ไหม
สงสัยถ้าจะเอาลูกกุญแจไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ
นี่แอดยาเดินกลับเชียงรายเลยใช่ไหม
จ้า กลับเชียงรายเลย
ญาติโยมกรวดน้ำกันนะ ยะถาวาริวะหา
ค่ะ โอ้ย
ปุราปริปุเรนติสาครัง
เมาหัวเวียนหัวแล้ว FC ค่ะ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตัง
ไอ้ปูมีไหนแล้ว หลับแล้วหรือเปล่า
เมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา
พา FC เดินไปด้วยกันก่อนพา FC เดินทางไปด้วย ค่ะ แอดปู่สตาร์ทรถรอแล้วนะไม่ลืมอะไรแล้วนะแอดย่าเมื่อกี้เอาข้าวมาวาง ค่ะ มีไหนข้าวมาวางข้างหลังอยู่ไหม แอดย่า ยังวางอยู่เนาะค่ะ ยังเอาข้าวเอานี่มาวางจะใส่ถุงก่อนมันเหนื่อยแล้วมันกินไม่นี่เนาะ มันเหนื่อยแล้ววิ่งด้วยเนาะ มันเลยกินไม่เนี่ย เดี๋ยวนะคะพ่อ กลับก่อนนะลูกคนยังอยู่ข้างในเยอะอยู่ลูก เดี๋ยวเอาอันนี้เดี๋ยวเอาไปกิน ร้อน มัวแต่ถ่ายมันไม่หิว เดี๋ยวไปแวะก็จะหิว พ่อจ๋าแม่ไม่ลงไลฟ์เนาะถ่ายไปด้วยเนาะ คุยยังไม่ได้อ่านไลฟ์ FC อ่านกันคอมเมนต์ FC เลย คุณ FC ขานะคะเดี๋ยวไปด้วยกันเดินทางไปแอดย่าเนาะเดี๋ยวแอดย่าไม่ได้อ่านไลฟ์ FC ไม่อ่านคอมเมนต์ FC ค่ะคุณ FC ค่ะ